สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Popcorn โดยเพจสมาคมนิยมหนังหวานนะคะวันนี้เนี่ย Sweet Popcorn เราจะไม่มาใน rom-com 5 นาทีขอแทรกหน่อยต้องเกิน 5 นาทีแน่นอนเลย จะเป็น Sweet Popcorn ตอนพิเศษนะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะเคยสัญญาไว้ตอนที่ทำ rom-com 5 นาทีตอน 10 Things I Hate About You นะคะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีใครสนใจที่มาของหนังเรื่องนี้เนาะหนังเรื่องโปรดของเราแล้วก็ของหลาย ๆ คนเนี่ยซึ่งมันมีที่มามาจากบทละครของเชคสเปียร์เราก็เคยบอกไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเราจะชวนผู้เชี่ยวชาญเรื่องบทละครเชคสเปียร์เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้พามาแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ทูนะคะพี่ทูดร.ภาณุ ตรัยเวชเป็นแอดมินเพจ Our History เรื่องเล่าเราโลกเนาะ
อือฮึ
เพจ Our History เนี่ยก็เป็นเพจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การเมือง ศิลปะ วัฒนธรรม แล้วก็พี่ทูก็เป็นนักเขียนด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่ Our History เนี่ยมีรายการอยู่รายการหนึ่งชื่อ
อือฮึ Our History The Channel Shakespeare นะครับมันเป็นรายการที่ผมจะเล่าถึงบทละครเรื่องต่างๆของเชคสเปียร์ให้ฟังตั้งแต่เรื่องย่ออธิบายว่าทำไมมันถึงดังแล้วก็หยิบเอาเกร็ดที่น่าสนใจเกี่ยวกับบทละครเหล่านั้นเนี่ยมาอธิบายให้ฟังด้วยครับ
ใช่ งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอฝากช่องไว้เลยนะคะ ให้พี่ทูเล่าเรื่อง The Taming of the Shrew ให้กับชาวสมาคมนิยมหนังหวานฟังนะคะโอเคค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะเล่าถึงบทละครเชคสเปียร์ที่อาจจะเรียกได้ว่า controversial ที่สุดเลยก็คือเรื่อง The Taming of the Shrew มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเรื่องย่อก่อนแล้วกัน The Taming of the Shrew เนี่ยเหตุของละครเรื่องนี้เกิดในเมืองปาดัวในเมืองนี้เนี่ยจะมีท่านเศรษฐีอยู่คนหนึ่งซึ่งมีลูกสาวอยู่2คนลูกสาวคนโตชื่อว่าเคทแล้วก็ลูกสาวคนเล็กชื่อว่าเบียงกาเนื่องจากว่าเป็นลูกสาวของท่านเศรษฐีหนุ่มๆทั้งเมืองเนี่ยก็อยากจะมาจีบอยากจะมาขอเป็นลูกเขยท่านเศรษฐีแต่ว่าท่านเศรษฐีเนี่ยก็ตั้งเงื่อนไขเอาไว้ข้อหนึ่งก็คือท่านเนี่ยจะไม่ยอมให้น้องสาวคนเล็กแต่งงานจนกว่าลูกสาวคนโตคือเคทเนี่ยจะสามารถแต่งงานไปก่อนได้แต่เนื่องจากว่าเคทเนี่ยเป็นผู้หญิงเจ้าอารมณ์นะครับก็เป็นคนขี้โวยวายปากร้ายไม่มีใครชอบเท่าไหร่คำว่า shrew ในชื่อเรื่องเนี่ยมันก็หมายถึงสัตว์ประเภทหนึ่งที่เป็นเหมือนกับหนูเหมือนกับตุ่นซึ่งเป็นคำที่เอาไว้ใช้เรียกผู้หญิงแบบเคทเนื่องจากไม่มีใครกล้ามาจีบเคทก็เลยไม่สามารถที่จะมีคนเนี่ยไปจีบเบียงก้าซึ่งเป็นน้องสาวที่อ่อนหวานกว่าของเคทได้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยก็มีขุนนางจากเมืองเวโรนาเนี่ยชื่อว่าเพอร์ทรูชิโอเนี่ยเดินทางมาที่เมืองนี้เพอร์ทรูชิโอเนี่ยเพิ่งสูญเสียพ่อของเขาไปตอนนี้เขาก็เหมือนกับเป็นหัวหน้าวงตระกูลก็จะต้องไปหาผู้หญิงสักคนหนึ่งเพื่อแต่งงานเพื่อที่จะได้สืบทอดวงตระกูลต่อไปได้ซึ่งเพอร์ทรูชิโอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนใจเลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นใครเขาขอเงื่อนไขเดียวคือขอให้รวยหนุ่มๆคนอื่นเนี่ยในเมืองปาดัวก็เลยมาบอกให้เพอร์ทรูชิโอเนี่ยยุให้เพอร์ทรูชิโอเนี่ยมาจีบเคสซะเลยนะครับก็จะได้แบบว่า น้องสาวเบียงก้าก็จะได้ว่าง ซึ่งเพอร์ทูชิโอเนี่ยทำตามคำยุจริงๆ เขาก็ไปหาท่านเศรษฐีเพื่อแสดงความรักต่อเคสต่ออะไร ซึ่งเคสเนี่ยตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าจะมีคนกล้ามาแหยมกับตัวเองด้วย มันก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งตบตีกันนิดนึง แต่สุดท้ายเนี่ยเคสก็ยอมแต่งงานกับเพอร์ทูชิโอแล้วก็เดินทางกลับเมืองเวโรนาด้วยกัน ทีนี้ก็จะเล่าถึงตัวเบียงก้าบ้าง หนึ่งในผู้ชายที่มาจีบเบียงก้าเนี่ยก็เป็นลูกเศรษฐีจากเมืองปิซ่านะครับชื่อว่าลูเซนซิโอ ลูเซนซิโอเนี่ยตามจีบเบียงก้าด้วยการปลอมตัวเป็นคนรับใช้เป็นครูสอนภาษา จากนั้นเนี่ยก็ให้คนรับใช้ของตัวเองเนี่ยปลอมเป็นลูกเศรษฐีแทนนะครับซึ่งตัวคนรับใช้เนี่ยก็ซื่อสัตย์กับนายมาก ก็อยากจะกำจัดคู่แข่งของเจ้านายตัวเองออกไปให้หมด ก็เลยไปยื่นสินสอดกับท่านเศรษฐี ซึ่งยื่นมาเนี่ยเป็นเงินที่แบบมูลค่ามหาศาลมาก จนผู้ชายคนอื่นเนี่ยในเมืองเปอร์ดัวเนี่ยสู้ไม่ได้ ก็เลยทุกคนก็ยอมถอยออกจากเบียงก้าหมดเลย แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าค่าสินสอดที่ตัวคนรับใช้เนี่ยยื่นเนี่ยมันมากเกินไปนะครับมากจนตัวลูเซนซิโอเองเนี่ยก็จ่ายไม่ไหวเหมือนกันนะครับลูเซนซิโอเนี่ยก็เลยต้องไปหาคนอีกคนนึงเนี่ยมาปลอมเป็นพ่อของตัวเองเป็นเศรษฐีแห่งเมืองปิซ่าเพื่อที่จะมาบอกกับเศรษฐีแห่งเมืองปาดัวว่าเนี่ยเขาจ่ายได้นะเขาจ่ายไหวเขามีเงินพอ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยอยู่ดีๆ พ่อของลูเซนซิโอก็คือเศรษฐีเมืองปิซ่าตัวจริงก็โผล่มา ก็เกิดความวุ่นวายเกิดการแบบว่าเฮฮาอะไรกันนิดนึง สุดท้ายเนี่ยตัวพ่อทั้งสองเนี่ยก็อภัยให้หนุ่มสาว แล้วก็ลูเซนซิโอเนี่ยก็ได้แต่งงานกับเบียงก้าจริงๆ ทีนี้ในคืนแต่งงานเนี่ยเพอร์ทรูชิโอกับเคสเนี่ยก็มาร่วมงานเลี้ยงของน้องสาวตัวเองด้วย แล้วก็ในงานแต่งงานเนี่ยมันก็จะมีการพนันขันต่อนิดนึงว่าใครกันผู้ชายคนไหนเนี่ยที่ได้ผู้หญิงที่เพียบพร้อมกว่า ผู้หญิงที่เชื่อฟังสามีกว่ามาเป็นภรรยาเพอร์ทรูชิโอเนี่ยก็เรียกให้เคสเนี่ยมาโชว์ตัว แล้วก็เคสเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็คือเธอเนี่ยถูก tame หรือว่าถูกกำราบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แสดงความซื่อสัตย์เอาใจใส่ แล้วก็ยินยอมสามีทุกอย่างนะครับละครเรื่องนี้ก็จบลงโดยผู้ชายทุกคนในเมืองเปอร์ดัวเนี่ยก็ทึ่งที่เพอร์ทรูชิโอเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ตัวเองเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะไรทีนี้เราจะมาดูว่าละครเรื่องนี้มันสนุกตรงไหนมันดีตรงไหน ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่เหยียดเพศมากๆ แล้วก็เป็นละครที่กดขี่ข่มเหงผู้หญิงมากๆ ตั้งแต่การที่ตัวพ่อของเบียงก้าพ่อของเคสเนี่ยเหมือนกับเปิดให้หนุ่มๆในเมืองเนี่ยมาประมูลว่าใครจะเสนอเงินได้มากกว่าก็จะได้ลูกสาวของตัวเองไปนะครับจนถึงสิ่งที่เพอร์ทรูชิโอทำก็คือความพยายามที่จะกำราบเคสเนี่ยให้กลายเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมแล้วก็อยู่ในโอวาทของตัวเอง ซึ่งถ้าเกิดเป็นคนปัจจุบันเนี่ยคนในศตวรรษที่ 21 อย่างเราเนี่ยมาดูหรือมาอ่านละครเรื่องนี้มันก็จะรู้สึกแบบขัดแย้งรู้สึกรับไม่ได้ บางคนก็รับไม่ได้ถึงขนาดว่าเนี่ยเขารู้สึกว่าเชคสเปียร์เนี่ยเขียนตัวละครผู้หญิงดีๆมากมาย ผู้หญิงที่แกร่งผู้หญิงที่เก่ง แล้วทำไมอยู่ดีๆ ถึงเขียนให้เคสกับเพอร์ทูชิโอเนี่ยเป็นคนแบบนี้ได้นะครับมันก็จะมีการพยายามตีความต่างๆ นานาเพื่อที่จะเข้าข้างเชคสเปียร์หนึ่งในวิธีการตีความก็คือเขาบอกว่าโอเคจริงอยู่แหละนะครับละครเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะกดขี่ผู้หญิง แต่ว่ามันก็เป็นละครตั้งแต่เมื่อ 400 ปีที่แล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบกับเหตุที่เกิดในยุคนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วในละครมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือในอังกฤษเนี่ยเมื่อประมาณ 400 ปีที่แล้วเนี่ยสามีเนี่ยยังสามารถทำร้ายภรรยาได้โดยไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็มีคนพยายามที่จะเสนอกฎหมายตัวใหม่ที่ห้ามไม่ให้สามีเนี่ยทำร้ายภรรยา แต่ก็มีฝ่ายตรงข้ามเนี่ยออกมาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดห้ามไม่ให้สามีลงไม้ลงมือกับภรรยา แล้วสามีเนี่ยจะสั่งสอนภรรยาให้อยู่ในโอวาทได้ยังไงนะครับซึ่งในแง่นี้เนี่ยบทละครเรื่อง The Taming of the Shrew เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเพอร์ทูชิโอเนี่ยจะทำหลายอย่างไม่ดีกับเคทแต่อย่างน้อยเนี่ยเขาไม่เคยลงมือโดยตรง ไม่เคยทำร้ายไม่เคยตบตีโดยตรง ก็คือมาแสดงให้เห็นว่ามันเป็นไปได้แหละที่จะสามารถทำให้ภรรยาเนี่ยอยู่ในโอวาทได้โดยไม่ต้องลงไม้ลงมือนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่การตีความที่ดีหรอกนะเอาจริง ๆ เลย แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องนี้นี่น่าสนใจมากก็คือ The Taming of the Shrew เนี่ยเป็นหนึ่งในละครเชคสเปียร์ไม่กี่เรื่องนะครับที่มีภาค 2 ด้วย แล้วก็เป็นภาค 2 ในยุคนั้นเลยนะครับแต่เชคสเปียร์ไม่ได้เป็นคนเขียน Taming ภาค2เนี่ยมันก็จะไปเล่าเรื่องราวหลังจากเคทเสียชีวิตเพอร์ทูชิโอเนี่ยก็ต้องหาภรรยาคนใหม่ แล้วก็ภรรยาคนใหม่เนี่ยก็เป็นผู้หญิงแบบเดียวกับเคทเลย ซึ่งเพอร์ทูชิโอเนี่ยก็พยายามที่จะ tame ผู้หญิงคนนี้นะครับแต่สุดท้ายก็กลับกลายเป็นว่าตัวผู้หญิงต่างหากที่มา tame เพอร์ทูชิโอได้มากำราบสามีตัวเองได้ ซึ่งในแง่หนึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าแม้แต่คนในยุคอลิซาเบธเทียนเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเคทมันชอบธรรมอะไรขนาดนั้น มันถึงได้มีละครภาค 2 เกิดขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นการตีความกระแสหนึ่งที่จะพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับมัน ทีนี้การตีความกระแสที่2เนี่ยนะมันจะมาอยู่ที่ฉากสำคัญมากของละคร แล้วก็เป็นฉากที่ controversial มากๆ ก็คือฉากงานแต่งงานฉากสุดท้ายที่เคทเนี่ยในโฉมใหม่เนี่ยมาปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน ตรงนี้จริง ๆ มันจะมีบท monologue ที่ค่อนข้างยาวมากที่เคทเนี่ยพูดถึงความยินยอมพร้อมใจที่ตัวเองมีต่อเพอร์ทูชิโอผมจะอ่านบางช่วงให้ฟังแล้วกันนะครับ Thy husband is thy lord, thy life, thy keeper, thy head, thy sovereign, one that care for thee and for thy maintenance, commits his body to painful labor both by sea and land. สามีคือเจ้านาย คือเจ้าชีวิต คือผู้รักษา คือน้อมเกล้า คือเหนือเศียร คือคนดูแล คือคนทำงานหนักทั้งทางทะเลและทางบก เพื่อความเป็นอยู่ของพวกเรา นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะลากยาวต่อไปเลยที่แสดงให้เห็นว่าเนี่ยแบบความยินยอมพร้อมใจของเคทนะครับ ซึ่งมันก็เป็นบทพูดที่แย่มากแหละกดขี่ผู้หญิงผมเองมากๆเลยบทพูดนี้ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายคนพยายามตีความว่าจริง ๆ แล้วเชคสเปียร์เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความตามสิ่งที่ตัวเองเขียนจริง ๆ ในปี 1929 เนี่ย Taming of the Shrew เนี่ยมันจะมีเวอร์ชั่นเป็นหนังเก่า คนที่เล่นเป็น Petruchio ก็คือดักลาสแฟร์แบงค์นะครับดารายุคนั้น แล้วก็มีแมรี่พิกฟอร์ดเนี่ยมาเล่นเป็นเคทในฉากสำคัญฉากนี้เองเนี่ยนะครับระหว่างที่พิกฟอร์ดเนี่ยพูด monologue ของเคทก็จะมีการแบบขยิบตาข้างหนึ่งให้น้องสาวให้เบียงกานะครับเหมือนกับบอกรู้ว่าเนี่ยจริงๆ ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกนะ ก็คือในยุค 1929 เนี่ยมันก็เริ่มมีแนวตรีนิยมขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็คนเริ่มมองแล้วล่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในละครเรื่องนี้มันไม่ถูกต้องนะแต่ข้อจำกัดของแนวคิดเนี้ยในยุคนั้นก็ยังรู้สึกยินยอมได้แหละที่จะให้ นอกครัวเรือนนอกบ้านเนี่ยผู้ชายเป็นใหญ่กับผู้หญิง แต่ว่าพอกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตัวที่กุมอำนาจอยู่เบื้องหลังมันก็เป็นการตีความที่มันก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าตามมาตรฐานยุคนี้ แต่ว่าก็เป็นการตีความที่หลายคนเนี่ยรู้สึกยอมรับได้ว่าจริง ๆ แล้วบท monologue ตรงนี้เคทเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆหรอกเขาแค่แกล้งๆทำไปนะครับแต่จริง ๆ แล้วตัวเคทเองต่างหากที่มีอำนาจเหนือเพทรูชิโอทีนี้มันก็จะมีตีความกันกระแสที่3นะครับก็คือเป็นการยอมรับเลยแหละว่าบทละครเรื่องนี้มันเหยียดเพศนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราจะเอามาเล่นเอามาทำใหม่เนี่ยก็ต้องมีการดัดแปลงให้มันสมกับยุคสมัยนะครับซึ่งมันจะดัดแปลงยังไง เดี๋ยวเราจะพูดต่ออ่ะทีนี้การตีความแบบสุดท้าย ซึ่งผมคิดว่าเป็นการตีความแบบที่น่าสนใจมาก คือบทละคร The Taming of the Shrew เนี่ยมันมีเวอร์ชั่นตีพิมพ์ครั้งแรกคือในปี 1594 ตีเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือออกมาเลย แต่จุดที่น่าสนใจก็คือปัจจุบันเนี่ยนักวิชาการหลายคนเนี่ยไม่ยอมรับแหละว่า Taming of the Shrew เวอร์ชันนั้นเนี่ยเป็นของเชคสเปียร์หรือว่าเชคสเปียร์เขียนทั้งหมดจริงๆนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างลักษณะบทประพันธ์ก็จะมีหลายอย่างแตกต่างกับเวอร์ชั่นสุดท้ายที่เราเล่นเราอ่านกันมาในยุคนี้นะครับซึ่งบางคนก็จะบอกว่าอันนั้นอะเวอร์ชั่นแรกนะครับอาจจะเป็นคนอื่นเขียนก่อนที่เชคสเปียร์เนี่ยจะดัดแปลงมาปรับปรุงเป็นของตัวเอง แต่ก็มีการตีความอีกกระแสหนึ่งบอกว่าไม่เวอร์ชันนั้นต่างหากแหละที่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายเป็นเวอร์ชันสุดท้ายของเชคสเปียร์ซึ่งมันน่าสนใจเพราะว่าในเวอร์ชันตีพิมพ์นั่นน่ะมันมีความแตกต่างอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก็คือในเวอร์ชันตีพิมพ์เนี่ยมันจะให้ความสำคัญกับตัวประกอบตัวหนึ่งคือคริสโตเฟอร์สไลสไลเนี่ยเขาเป็นขี้เมานะครับเปิดละครมาเนี่ยเหมือนกับเขาถูกไล่ออกจากร้านเหล้าแล้วเขาก็แบบเมาหยำเปเลย แล้วก็นอนอยู่ข้างหน้าร้านเหล้าเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านมาเขาก็แบบอยากจะแกล้งผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาสไลเนี่ยมาจับแต่งตัวใหม่เป็นชุดหรูหราเป็นเศรษฐี แล้วพอสไลตื่นขึ้นมาเนี่ยเศรษฐีคนแรกเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณเป็นเศรษฐีนะไอชีวิตยากจนของคุณที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะแล้วเศรษฐีคนนั้นเนี่ยก็พาสไลไปเที่ยวไปอะไร แล้วสุดท้ายเนี่ยก็พาไปดูละครเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่อง The Taming of the Shrew ละครของเคทของเพทรูชิโอของเบียงกาที่เราดูกันตลอดทั้งเรื่องนั่นแหละนะครับอันนี้มันก็เป็นละครซ้อนละครขึ้นมา แล้วก็ตอนจบของเรื่องนะครับสไลเนี่ยก็เมาหลับไปอีกรอบ แล้วก็เศรษฐีเนี่ยก็จับสไลเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับมาเป็นชุดขี้เมาอีกครั้ง แล้วก็จับไปโยนไว้หน้าร้านเหล้าพอสไลตื่นขึ้นมาคราวนี้เนี่ยคนในร้านเหล้าก็จะแซวว่าเนี่ยไม่รีบกลับบ้านเหรอเดี๋ยวเมียด่านะเดี๋ยวเมียว่าอะไรแบบนี้สไลก็บอกเนี่ยเขาไม่กลัวเมียแล้วล่ะเพราะเขาแบบว่าเรียนวิธีกำราบผู้หญิงมาจากความฝันแล้ว ซึ่งลักษณะการตีความตรงนี้มันน่าสนใจ มันสื่อให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นความฝันหมดนะครับแล้วพอสไลบอกว่าเนี่ยเขาเรียนวิธีกำราบภรรยามาแล้วเนี่ยคนดูก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับคนอย่างสไลเนี่ยไม่สามารถใช้เทคนิคอะไรของเพทูชิโอได้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการนำเสนอละครในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการล้อเลียนคนอย่างสไลคนอย่างเพทูชิโอที่คิดว่าตัวเองสามารถกำราบผู้หญิงได้อีกทีหนึ่งก็เป็นการตีความน่าสนใจมาก แล้วก็นักวิชาการหลายคนเนี่ยปัจจุบันก็ค่อนข้างจะยึดถือกระแสนี้เป็นหลักแล้วกัน ทีนี้ก็จะมาพูดถึง The Taming of the Shrew เวอร์ชันภาพยนตร์บ้างนะครับนอกจากเวอร์ชันปี 1929 ที่พูดถึงไปแล้ว อีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดังมากก็คือปี 1967 อลิซาเบธเทเลอร์นะครับเล่นเป็นเคทแล้วก็มีริชาร์ดเบอร์ตันเนี่ยเล่นเป็นเพทรูชิโอก่อนอื่นเลยนะครับเวอร์ชันนี้สวยมากๆ เป็นหนังเชคสเปียร์ที่ผมคิดว่าสวยที่สุดเรื่องหนึ่งเลย คือแบบสีสันอะไรแบบสดใสเครื่องแต่งกายฉากเฉิกอะไรเนี่ยคือมันน่ามองมากๆนะครับทีนี้จุดสำคัญก็คือฉากไคลแม็กซ์ตอนที่อลิซาเบธเทเลอร์เนี่ยจะต้องมาพูดถึงความยินยอมพร้อมใจถูกกำราบโดยสามีของตัวเองนะครับในเวอร์ชันนี้มันก็จะมีลูกเล่นนิดนึงก็คือหลังจากเคทเนี่ยพูด monologue ของตัวเองจบเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบอึดอัดมากแบบทนไม่ได้ พอพูดจบปุ๊บก็วิ่งออกไปจากห้องเลยนะครับซึ่งตัวเพทรูชิโอเนี่ยก็ต้องวิ่งตามไป แล้วมันก็จะมีฉากที่เห็นเหมือนกับว่า 2 คนนี้เนี่ยปรับความเข้าใจกันอยู่ข้างนอกนะครับมันก็สื่อได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็น่าจะหาตรงกลางอะไรบางอย่างระหว่าง 2 คนนี้เนี่ยมาเจอกันได้ ก็เป็นการตีความอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ได้บอกว่ามันดีหรืออะไรเป็นพิเศษนะครับแต่ทีนี้ในช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยในปี 1978 เนี่ยมันจะมีละครเรื่องนี้นะครับอีกเวอร์ชันหนึ่งเล่นที่เมืองสตรัทฟอร์ดซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของเชคสเปียร์เลย ก็เป็นการตีความที่น่าสนใจมากคือตีความออกมาเป็นหนังสยองขวัญเลยครับคือให้เห็นถึงแบบสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการล้างสมองคนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นการตีความที่น่าสนใจ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่รายละเอียดของเวอร์ชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างสูญหายไป แล้วก็ไม่ได้มีบันทึกอะไรเหลือไว้มาก ทีนี้ก็จะมาพูดถึงภาพยนตร์เรื่องสำคัญแล้วนะครับภาพยนตร์ดัดแปลงจากละครเรื่องนี้ก็คือ 10 Things I Hate About You นะครับซึ่งเป็นหนัง rom-com ในปี 1999 นะครับแล้วก็เป็นการดัดแปลงที่น่าจะเป็นเชคสเปียร์เรื่องเดียวเลยมั้งที่ดัดแปลงออกมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าต้นฉบับนะครับอันนี้คือดัดแปลงออกมาเป็นหนัง romantic comedy ในโรงเรียน high school โรงเรียนมัธยมปลายเลย ก็แทนที่จะเป็นเมืองเปอร์ดัวก็เป็นโรงเรียน high school ชื่อว่าเปอร์ดัวนะครับจูเลียสไตล์เนี่ยเล่นเป็นเคทแล้วก็ฮีทเลเจอร์เนี่ยเล่นเป็นเพทรูชิโอแต่ว่าในหนังเนี่ยก็จะใช้ชื่อแพทริกนะครับแล้วก็มีโจเซฟกอร์ดอนเลวิตเล่นเป็นลูเซนซิโอด้วยนะครับมีโจ๊กเกอร์กับโรบินเล่นในหนังเชคสเปียร์เรื่องเดียวกัน ที่ผมบอกว่า 10 Things I Hate About You เนี่ยอาจจะดีกว่า The Taming of the Shrew ด้วยซ้ำเพราะผมคิดว่ามันค่อนข้างอัปเดต แล้วก็จัดการกับไอ้พวกประเด็นการเหยียดเพศอะไรได้ค่อนข้างดีนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆก็คล้ายๆเดิมแหละนะครับคือพ่อของเคทกับเบียงก้าเนี่ยจะไม่ยอมให้ลูกสาวตัวเอง ไม่ยอมให้เบียงก้าเนี่ยไป prom นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเคทเนี่ยไม่ได้ไปด้วย หรือไม่สามารถหาผู้ชายเนี่ยมาเป็นแฟนกับเคทได้หนุ่มๆทั้งโรงเรียนเนี่ยที่อยากจะจีบเบียงก้าเนี่ยสุดท้ายก็เลยต้องไปจ้างเอาแพทริกนะครับซึ่งแพทริกเนี่ยเป็นเด็กโข่งนะครับตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย แล้วก็เหมือนกับเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีใครกล้าจะคบ แต่เขาก็ใช้แบบใช้เงินฟาดหัวให้แพทริกเนี่ยไปจีบเคทนะครับแล้วช่วงแรกเนี่ยมันก็จะเหมือนหนัง rom-com ทั่วไปแหละแพทริกก็ไม่ค่อยอยากจีบก็ทนเคทไม่ค่อยได้ก็ยอมเพื่อเงินเพื่อเงินเพื่อเงินอะไร แต่สุดท้ายเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก็ค่อยๆรักกันจริงนะครับเสร็จแล้วมันก็จะไม่มีฉากตอนจบที่จะต้องมานั่งแสดงความแบบว่านบนอบอะไรนะครับก็ตัดช่วงนั้นออกไปเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าสนใจก็คือมันกลายเป็นหนังเรื่องของคนสองคนนะครับที่เป็นคนนอกทั้งคู่ ก็คือทั้งเคทแล้วก็ทั้งแพทริกเนี่ยเป็นเหมือนกับเด็กที่คนอื่นๆในโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่เพราะเป็นเด็กเกเรเป็นเด็กนิสัยเสียเป็นเด็กอารมณ์ร้าย แต่สุดท้ายเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก็ค่อยๆเนี่ยมาหากันจนเจอ แล้วก็มีเคมีระหว่างนักแสดงที่แบบดีมากนะครับก็ทำให้ผมคิดประเด็นเนี้ยจริงๆมันน่าสนใจ นะครับแล้วก็มันเป็นประเด็นที่อยู่ในบทละครเรื่อง The Taming of the Shrew ตั้งแต่แรกด้วย ก็คือเรื่องของคนสองคนที่เข้ากันได้ แล้วก็ต่างเป็นคนนอกทั้งคู่นะครับแล้วก็message ของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เลยเป็นว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับคนอื่นไม่ได้ เราก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็ให้ยึดมั่นในความเป็นตัวเองต่อไป แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็จะเจอคนที่เหมาะสมกับเราเองนะครับผมคิดว่าเป็น message ที่ดีกว่าเยอะเลย ก็คือชื่อหนัง 10 Things I Hate About You เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบทละคร The Taming of the Shrew โดยตรงนะครับแต่มันจะมาจากบทกวีอีกบทหนึ่งของเชคสเปียร์ก็คือ Sonnet 141 เดี๋ยวผมขออ่าน 4 วรรคแรกให้ฟังละกัน In faith I do not love thee with my eyes, for they in thee a thousand errors note, but 'tis my heart that loves what they despise, who in despite of will is pleased to dote ก็จะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยที่ผมให้เพื่อนก็คือคุณอุ้ยธีรพัฒน์เนี่ยแปลให้เพราะมากด้วยใจแท้มิแปรรักเพราะพักฉาย ตาประกายพันพร่องมองผิดหวัง หากสมัครพักสวาดมาดใครชัง ฉันก็ยังตั้งจิตคิดรักเธอนะครับอันนี้ก็จะเป็นบทกวีที่เป็นเหมือนกับต้นกำเนิดของชื่อหนัง 10 Things I Hate About You นะครับทั้งหมดก็จบแค่นี้นะครับเราก็จะเห็นว่าบทกวีเชคสเปียร์หรือว่าบทละครเชคสเปียร์บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะพ้นสมัยไปแล้ว หรือมันอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ยอมรับกันแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดผู้กำกับถ้าเกิดคนเขียนบทเก่งจริงๆเนี่ยก็ยังสามารถที่จะอัปเดต แล้วก็นำเสนอแง่มุมบางอย่างให้ออกมาน่าสนใจดูดีได้
ต้องขอบคุณพี่ทูมากเลยนะคะ ที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเนาะแต่มีเกร็ดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเรื่องชื่อเรื่องเนาะ
อ่าฮะครับผม
นึกขึ้นได้เหมือนกันว่าเคยอ่านจะว่ามาจากซอนเน็ตนี่แหละ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือตัวคนเขียนบทอะค่ะตอนที่สมัยเขาจะเริ่มเขียนบทเรื่องนี้เขาก็แบบไปคุ้ยหาไดอารี่เก่าของตัวเองตอนสมัยเรียนมัธยมนะคะ
อือฮึ อื ม
ตอนนั้นมีแฟนคนหนึ่งชื่อแอนโทนีแล้วก็ชีวิตความสัมพันธ์ไม่ค่อย
อ่าฮะ
work เท่าไหร่อย่างเงี้ยเขาก็เลยในไดอารี่ก็เขียน things I hate about Anthony ไว้ด้วย
อ๋อ
ก็เลยแบบโอเคอันนี้แหละได้แล้วนะคะ
ก็เลยเป็นชื่อหนัง
แล้วก็เข้าใจว่าช่วงนั้นเขาคงจะ
อืม
research เรื่องเชคสเปียร์กันเยอะประมาณหนึ่งเนาะ ก็เลยได้เป็นสิ่งนี้มานะคะ ชาวสมาคมนิยมหนังหวาน พี่ทูอ่ะจะมีผลงานที่น่าจะเหมาะกับชาวเพจเรานี่แหละ
ก็คือตอนนี้ผมกำลังจะมีหนังสือเล่มใหม่นะครับก็คืออ่อนโยนหนักหนาคือราตรี ก็จะเป็นรวมชีวประวัติศิลปินหญิง 5 คนนะครับที่ก็จะมีเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยความเศร้า แต่ขณะเดียวกันก็มีความวาบหวาม แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกหล่อนด้วย ก็จะมีตั้งแต่เวอร์จิเนียวูฟเซลดาแซนะครับโดโรธีปาร์เกอร์แล้วก็โยโกโอโนะแล้วก็มาริลินมอนโรนะครับถ้าเกิดเราสนใจชีวิตของใครที่อยู่ใน
ว่า
5 คนนี้ หรืออยากจะสนใจชีวิตของศิลปินหญิงในศตวรรษที่ 20 ทั่วๆไป ก็อยากจะแนะนำให้หาอ่าน น่าจะตีพิมพ์ออกมาเป็นเล่มช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนนี้แหละครับ
เป็นอัตชีวประวัติเหรอคะหรือเป็นยังไงคะเดี๋ยวมันจะแบบ
เป็นชีวประวัติครับ
ของศิลปินหญิง5คนนะคะ สามารถติดตามได้ที่ไหนเอ่ยพี่
ปลายเดือนนี้นะครับจะมีงานหนังสือ Summer Book Fair ที่สามย่านก็คิดว่าถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีเนี่ยก็น่าจะเปิดตัวทันนานหนังสือนั้นนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็สามารถหาอ่านได้ในเพจของผมนะครับเพจ
ได้
Our History
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นปกแบบว่าอ่อนโยนนักหนาคือราตรีเอาไว้ให้แถวๆนี้นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทูมากขอบคุณอีกรอบเนาะที่มาเล่าให้ฟังเนาะทำตามสัญญานะคะว่าเราจะหาผู้เชี่ยวชาญด้านเชคสเปียร์มาเล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังถ้าเกิดว่าใครสนใจเรื่องนี้ต่อนะคะสนใจเรื่องบทละครเชคสเปียร์เนี่ยก็อย่าลืมไปตามที่ช่อง
ครับผม ได้เลย
Our History ของพี่ทูวันนี้ก็ Sweet Popcorn นะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องด้วยนะคะเรียกเพื่อนมาดูให้ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ใน Sweet Popcorn ตอนหน้าขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ